ขออนุญาตโชว์ชื่อแล้วกันนะคุณแนมอ่ะ คุณแนมถามตลอดสัญญาไหมคะคุณแนมนะตลอดสัญญาไหมคะแสงอรุณไม่มีโปรโมชั่นแบบนี้นะครับคุณแนมอธิบายคุณแนมนะอันนี้อ่านปากนิชานะแสงอรุณไม่มีโปรโมชั่นช่วยค่างวดลูกค้าผ่อนอย่างนี้ผ่อน 2,000 บาทเอาไปเลยพี่ผ่อน 2,000 บาทพอถึงเวลาเดือนที่ 5 เดือนที่ 6 ไปผ่อน 7,000 6,000 ไม่มีนะแสงอรุณไม่มีนะอธิบายนะครับคุณแนมไม่มีนะ2นะคุณแนมกล้องมาใกล้นิดนึงหากใครทำแบบนั้นนะครับแนะนำนะครับให้ลูกค้าทุกคนนะครับอัดเทปบันทึกเก็บไว้ก่อนคันนี้ผ่อน 2,000 บาทอัดเทปเก็บบันทึกเก็บไว้เลยแล้วซื้อรถเขานะครับแล้วพอเขาบอกว่าเดือนต่อไปผ่อน 5,000 นะครับแจ้งสคบจับเลยโฆษณาเกินจริงบอกมันเลยว่าถ้ามึงไม่ผ่อนให้กู 2,000 ตลอดสัญญานะกูจะแจ้งความจับมึงสคบใครไม่มีเบอร์สคบเอากับเฮียเดี๋ยวเฮียเอาเบอร์ให้เลขาธิการสคบรู้จักกันผมได้รางวัลเต็มบ้านไปหมดซูมเห็นไหมนะข้างบนสคบปปงนี่มาหาผมประจำเอารางวัลมาให้นะไม่เคยโดนไม่เคยไปโดนร้องนะถ้าใครไม่จริงพี่แจ้งความจับเลยแล้วพี่ให้เขาจ่ายสินไหมพี่ถ้าไม่จ่ายกูจะจับมึงใครที่ซื้อไปแล้วใครที่ทุกข์ทรมานกับเซลล์เต็นท์รถประเภทนี้ที่หลอกนะล่าสุดวันนี้ศรีนครินทร์นะออกโหนกระแสออกช่อง 7ด้วยนะวันนี้นะตอนเช้านะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังมันเป็นยังไงนะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังแป๊บนึงขอขายรถก่อนนะเดี๋ยวสักพักเล่าให้ฟังไม่ต้องอ่านข่าวแล้วเอากับเฮียละ insight เลยและกระบวนการพวกนี้มันมีวิธีไม่หลายอย่างหรอกไอ้พวกเต็นท์โจรเนี่ยเยอะต้องเอามันให้ตายพวกนี้อย่าให้มันอยู่ในสังคมเพราะว่ามันทำให้เราดูแย่ไงนะใครทำผ่อนไม่ตรงนะคุณแนมแกล้งซื้อแม่งเลยซื้อเสร็จแล้วแจ้งความจับมันเลยถ้ามันไม่ผ่อนให้แจ้งความจับมันไปเลยกูจะเอา 2,000 ตลอดสัญญาเท่านั้นเดือนที่ 6 เดือนที่ 7 เก็บกู 5,000 กูก็จะจ่ายแค่ 2,000 มึงไม่จ่ายให้กูเจอกูที่สคบโฆษณาเกินจริงหลอกลวงผู้บริโภคจับแม่งเลย